มาฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะเริ่มต้นด้วย นี่ครับเลขประทัดครับที่อาจารย์จุดนะครับแต่ละกล้องนะ นะเลขประทัดตรงนี้เซอร์ไพรส์ก็คือขึ้นตรงนี้ว่าหกสี่สองเห็นนะ ข้างล่างนี่ก็สองสี่หกศูนย์นะครับเนี่ย เป็นประมาณนี้เลยนะอาจารย์อ่านให้ฟังเราอาจจะมองไม่ค่อยเห็นหรอก สวัสดีพี่แจ๋วครับสวัสดีครับนี่นะเลขประทัดนะครับตัวบนนี่ขึ้นว่าหกสี่สองแถวแถวกลางนี่เจ็ดเจ็ดแถวล่างสุดสองสี่หกศูนย์ครับ ก็ไปชนเราหก หกสี่หกสองเลยไปชนสามตัวเลขทูบเลยไอ้นะครับเนาะเลขประทัดเนาะ โอ้พี่แจ๋วสวัสดีครับสวัสดีทุกคนเลยนะครับเนาะแปดพันกว่าคนสวัสดีเดี๋ยวขออนุญาต จะเขียนแนวทางให้จะสรุปอีกทีว่าวันนี้ตัวไหนที่ควรจะเป็น พรุ่งนี้ตัวไหนจะอยู่ใน รางวัลที่หนึ่งและรางวัลท้าย เดี๋ยวอาจารย์จะวิเคราะห์ให้นะครับวันนี้อยู่กับอาจารย์นอตตี้ครับวันนี้อาจารย์จะมาสรุปเลขธูป เลขชุด ที่อาจารย์คิดว่าน่าจะมาในวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้พรุ่งนี้ใส่เสื้อสีอะไรพรุ่งนี้ทัพของเราใส่เสื้อแดงครับ เพื่อความปาชัยอาจารย์จะปาชัยครับ เขาดูยังไงมันขึ้นพันสองคนอ๋อ YouTube มันก็ขึ้นพันสองครับ เพจถึงขึ้นหมื่นกว่าครับอ่าทุกคนอย่าสับสนนะครับเออ นะครับ ทุกคนอย่าสับสนเด้ออ่าอย่าสับสนอ่าเพราะว่าอาจารย์ ไลฟ์หลายช่องนะครับบางทีเพจปลอมอาจจะดูดไปนะครับนอกก็ระวังกันคืออย่างเงี้ยจะแจ้งเลยอ่ะพูดเรื่องเพจปลอมแล้วขอแจ้งเลยแล้วกัน เพจจริง ไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนันฟังฟังแล้วก็ฟัง เพจจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนันไม่แอดเพื่อนไปหาไม่แจกวันเกิด ไม่ทักเฟซไปเล่นด้วย ไม่ไปเชิญเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ออก วี ไอ พี ไม่มีอะไรทั้งสิ้นไม่มีเวลาทักไปหาอย่าไปหลงเชื่อมิจฉาชีพพี่วิภารัตน์เพจหมื่นหกแล้วพี่วิภารัตน์ดูสองเชื่ออย่าหลงเชื่อ ถ้าเห็นอาจารย์นอตตี้แอดเพื่อนไปอย่าเพิ่งดีใจขอบคุณดาวที่ส่งให้อาจารย์พิสัติธรสองร้อยดวงนะครับขอบคุณนะครับห้าร้อยกว่าดวงแล้วนะ อย่าเพิ่งหลงเชื่อมิจฉาชีพเข้าใจไหม แม่เลี้ยงเดี่ยวอันนี้จริงครับอันนี้ก็จริงครับอันนี้ก็จริงออนอเทวดาเดินดินนี่นะครับเนาะ ผมอ่านเม้นได้คือจริง นะครับแอดมาเยอะค่ะท่านถ้าแอดไปนั่นคือปลอมตัวจริงไม่ได้แอดไปกฎของผมคือผมจะไม่ได้แอดเพื่อนไปถ้า ผมไม่รู้อ่าเอาง่ายๆผมไม่แอดเพื่อนไปนะครับเนาะสบายดีสาธุสบายดี เอฟ ซี เมืองเล่าไหนพี่น้องเมืองเล่าครับแสดงตัวนะครับสบายดีเด้อขอบใจหลายแซ่ไปนั่งฟังเล่าในเด้อเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเป็นเพียงการวิเคราะห์คิดคำนวณใช้กฎความน่าจะเป็นเป็นเพียงการคำนวณเท่านั้นไม่มีใครรู้ว่าหวยออกตัวไหนถ้าอาจารย์รู้ว่าหวยออกตัวไหน อาจารย์จะซื้อเองและเอาเงินมาแจกนะครับน้องพี่น้องเมืองเล่าวขอบใจหลายครับพี่น้องเมืองเล่าวบอกว่าโอเคฟังรู้เรื่องกดสองมาเหมือนแล้วขอบใจหลายพี่น้องจะขออนุญาตพูดภาษาไทยผสมอ่ากับภาคอีสานเด้อ อ่ะก่อนอื่นเลยนะครับอาจารย์จะเบิกเนตรให้นะครับเนาะมาทุกคนมาอ่ะสาธุเด้ออาจารย์เบิกเนตรให้ก่อนเลยเด้อมาสาธุสาธุอ่ะสาธุก่อนอ่าสาธุเด้ออ่าสาธุครับสบายดีสบายดีนะครับเนาะ ก็ สิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดโอ้ลาวสวรรณเขตจ้านะครับ ซื้ออะไรก็ได้ Hi friend ซาอุดีอาระเบียโอ้ Hi Hi ครับสวัสดีครับโอ้ซาอุดีอาระเบียกับมาเบิงครับพี่น้องเพื่อนว่า Hi friend สวัสดีเพื่อน เราอยู่ซาอุดีอาระเบียโอ้ โอ้ thank you thank you เด้อโอ้ย สิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดซื้ออะไรก็ได้ขอ ให้มีเงินเฮ้ย ไม่ใช่ขอให้มีหกอืม ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีหก นะครับ มีหกอะไรบ้างครับ หกสาม หกแปดอ่ะพิมพ์ตาม สามแปด แล้วก็หกสอง ฟังอีกครั้งหกสาม หกแปด สามแปดแล้วก็หกสองครับอ่ะพิมพ์ตามนะพี่น้องพิมพ์ตามหน่อยครับพี่น้องเมืองลาวคอมเมนต์เต็มเลยครับตอนนี้คนไทย อ่าสาธุครับขอบใจหลายพี่น้องเมืองลาวขอบใจหลายๆครับทั้งพี่น้องเมืองไทยเด้อก็ขอบใจพี่น้องทั้งต่างประเทศญี่ปุ่นเกาหลีเหนือ อ่าทุกหม่องเลยนะเกาหลีเหนือบ่มีบ่ผิดครับ <laughs> เออเพิ่นบ่มีอินเทอร์เน็ตเนาะอันนั้นหลงหลงหลงครับ นะแล้วเลขตรงนี้ทุกคนอาจจะมองไม่ชัด นะอาจารย์จะพูดให้ฟังว่านี่คือเลข ที่อาจารย์เป็นอาม่าท่านมาจุดประทัดและให้อาจารย์เลือกเลขที่อาจารย์เลือกขึ้นมาแถวแรกเลยนะครับ เลขที่ขึ้นตรงนี้ก็คือ มันอาจจะมองไม่ชัดแต่จะพูดให้ฟังหกสี่สองพี่น้องหกสี่สองแถวแรกแถวสองมันเป็นเจ็ดกับเจ็ดนะครับ แถวสุดท้ายเป็นสองสี่หกศูนย์ ซึ่งจะชนกันอยู่ที่ตำแหน่งสี่หกสอง อืม ไปชนกับเลขทูปเราด้วยฉะนั้น เลขนี้ประทัดที่อาจารย์จุดก็ของจองกันแล้วเมื่อคืนอาจารย์ฝันอย่างนี้ครับทุกคนอาจารย์ฝันเห็นคริสเตียโนโรนัลโด ทุกคนรู้จักดีคริสเตียโนโรนัลโด เบอร์เจ็ดตลอดกาลของ เรอัลมาดริดแล้วก็แมนยู ปัจจุบันอยู่ ลีกซาอุนะครับเนาะคริสเตียโนโรนัลโดซึ่งในความฝันอาจารย์ได้ไปอยู่กับโรนัลโดซึ่งแปลว่าอะไรรู้ไหม โอ้บอกละขนลุกรอบที่มันออกเก้าหนึ่งงวดหนึ่งตุลาที่ออกเก้าหนึ่งล่างเก้าเจ็ดบนอาจารย์ฝันเห็นพี่หม่ำจกมก นั่นหมายถึงชื่อเสียงอาจารย์จะดังไปทั่วประเทศเพราะพี่หม่ำระดับประเทศเหมือนกับพี่หม่ำปรากฏว่าเลขงวดนั้นออกเก้าหนึ่งล่างเก้าเจ็ดบนอาจารย์ดังไปทั่วประเทศแต่รอบนี้ แต่รอบนี้อาจารย์ ฝันว่า อาจารย์เห็นคริสเตียโนโรนัลโด ซึ่งโรนัลโดไม่ใช่แค่ระดับประเทศแต่โรนัลโดระดับโลกคริสเตียโนโรนัลโดไม่ใช่ระดับประเทศแล้วทีนี้แปลว่าคริสเตียโนโรนัลโดระดับโลก โรนัลโดนี่จะใส่เบอร์เจ็ดนะครับอ่าแต่อาจารย์แปลฝันถึงคือระดับโลกนั่นแปลว่าอย่างนี้ครับ งวดนี้อาจารย์จะดังไปทั่วโลก แต่ไม่เท่าโรนัลโดดอกแต่ว่าจะดังไปทั่วโลกก็คือพี่น้อง เอฟ ซี ที่ไปอยู่ต่างประเทศจะรู้จักอาจารย์ แปลว่างวดนี้อาจารย์จะดังไปทั่วโลกการที่จะดังไปทั่วโลกนั้นก็คือ เลขล่างก็ต้องเข้าเลขบนก็ต้องเข้าสามตัวก็ต้องเข้านั่นจังสีเฮ็ดให้ดังไปทั่วประเทศและก็ต้องมีเลขของเขาคือเลขหก หกสองเอ้ยหกสามหกแปดสามแปด หกสองสามตัวมีหกสามแปดกับหกสามสองต้องออกแบบนี้ทั้งล่างทั้งบนจะดังไปทั่วโลกเหมือนกับที่ฝันนะครับแต่ว่าเป็นฝันที่ดีเพราะรอบก่อนฝันเห็นพี่หม่ำระดับประเทศก็ไปมาแล้วเข้าบนเข้าล่างถ้ารอบนี้ เข้าบนเข้าล่างเข้าสามตัวจะดังระดับโลกแน่นอนนะครับเนาะอ่าแต่ว่า ระดับโลกแค่ในกลุ่มที่คนที่รู้จักเรานะไม่ใช่ว่า ไประดับโลกเหมือนโรนัลโดเนี่ยมันคนละเวลนะครับเขาของจริงนะแต่ว่านี่คือความฝันที่อาจารย์แปลมาว่าคนจะได้รู้จักอาจารย์กว้างขวางขึ้น นะครับเนาะ อ่า วันนี้อาจารย์ก็จะพาขอขมากรรม พาสวดมนต์นะครับเนาะ ก็เมื่อกี้เห็นคอมเมนต์ อ่ามาคอมเมนต์ด่าอาจารย์บอกว่าเออแม่นเจ้าว่ามันก็ออกบ่ได้หรอกนะครับคือจะพูดให้ฟังนะครับอาจารย์เนี่ยสนับสนุนลอตเตอรี่ถูกกฎหมายเด้อนะครับเนาะเพจจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนันไม่ทักไปหาใครอยากเข้าห้อง วี ไอ พี เห็น ไอ ดี ไลน์ที่ปักหมุดไหม แอด ห้าสามหก จี จี เค เอ็กซ์ ที ทุกคนแคปไว้แอดไปนะครับใครอยากบูชาเสื้อนะครับเสื้อของอาจารย์นะครับเนาะ สามร้อยเก้าสิบเก้าบาทได้เข้ากลุ่ม วี ไอ พี นะครับเสื้อมีสีเขียวสีดำไอ้สีเขียวสีดำสีขาวสีแดงสีส้มนะครับมีทุกไซส์ทุกสีนะตอนนี้นะครับสามารถบูชาได้หรือว่าสนใจชุดตะกรุดท้าวเวสหรือว่าเขี้ยวนี่ก็สามารถไปบูชาได้หรือธูปปู่ชุดละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าก็ได้เข้ากลุ่ม วี ไอ พี หรือน้ำปลาร้านะครับเนาะหนึ่งลังสี่ร้อยเจ็ดสิบสามขวดหนึ่งร้อยแปดสิบก็ได้เข้ากลุ่ม วี ไอ พี นะครับเนาะแล้วก็ที่ดังตอนนี้เลยก็คงเป็น เหรียญชนะจนรุ่นแรกนะครับบอกไว้เลยว่าของปู่องค์ดำนะครับเนาะรุ่นแรกของปู่องค์ดำนะครับไปขอชมในอ่าไปขอชมในในไลน์แอดอาจารย์ได้มีอยู่สี่เนื้อนะครับก็คือเนื้อทองแดง เนื้อ ลมดำ แล้วก็เนื้อนวะแล้วก็เนื้อเงินแท้นะครับ เนื้อทองแดงนี่เริ่มต้นที่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเนื้อลมดำก็เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเนื้อนวะนี่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า เนื้อเงินแท้ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ทุกเหรียญจะมี number ร้อยเหรียญแรกอนาคตอาจถ้าอาจารย์ดังไปข้างหน้าผมบอกไว้เลยว่าอาจจะขึ้นเป็นเหรียญละหมื่นเหรียญละแสนหรือเหรียญละล้านก็ได้นะครับเนาะแล้วก็จะได้เข้ากลุ่มซุปเปอร์ วี พี คือกลุ่มที่ดีที่สุดงวดหน้าก็จะนะครับเนาะอ่ะสำหรับใครที่อยากบูชาเหรียญก็แจ้งแอดมินนะครับ แอด ห้าสามหก จี จี เค เอ็กซ์ ที ใครอยากบูชาอะไรไปเอาในไลน์โอเคทีเนี้ยอาจารย์ขออนุญาตใช้พื้นที่ตรงนี้คำนวณหวยแป๊บหนึ่งทุกคนพร้อมนะรอได้เนาะนะครับแล้ววันนี้เดี๋ยวรอขอขมากรรมนะครับอย่าลืมนะครับหก สาม หก แปด สาม แปดแล้วก็หก สองครับตัวที่ชอบที่สุดผมพูดเลย ผมชอบหกสองครับ อาจารย์ชอบหกสอง นะเป็นเพียงแนวทางนะครับทุกคนเป็นเพียงการคำนวณซึ่งตัวกับผมเองไม่รู้นะครับว่าหวยจะออกตัวไหนพรุ่งนี้ผมจะรู้ทั้งหกตัวก็คือสี่โมงแรงนะพี่น้อง นะครับเนาะหลายคนรู้จักอาจารย์นอตตี้ในนามที่มีชื่อว่าอาจารย์นอตตี้แปดอยู่ไหนนะครับอืม อาจารย์นอตตี้แปดอยู่ใส แปดอยู่ใสนะครับงวดก่อนต้องขอกราบขอโทษทุกคนด้วยที่เลขไม่มีแปดสามตัวหน้าก็ไม่มีแปดสามตัวหลังก็ไม่มีแปด สองตัวล่างก็บ่มีแปดหกตัวบนก็บ่มีแปดครับอืมเขาเอาไปค้างไว้แล้วนะครับฝันแม่นอีหลีข่อยนี่ค้างแปดวะอืม ก็เลขเรานะครับอาจารย์ต้องบอกก่อนว่าตั้งแต่หนึ่งกรกฎามาเนี่ยเป็นระยะเวลาสิบห้างวดนะครับเลขเราเข้าไปถึงสิบสามงวดหลุดเพียงสองงวดก็คือหนึ่งพฤศจิกาศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์แล้วก็ งวด งวดเมื่อกี้อีกนะครับคือหนึ่งกุมภาแปดห้าแสนเปอร์เซ็นต์นะครับอ่าที่หลุดไป นะครับเนาะงวดนี้ก็จะแก้ตัวใหม่ เลขฝันหนูเลยนะครับเนาะอ่าก็จะแก้ตัวใหม่โอ้เจ็บหนักเออครับพี่น้อง เอาหกสองดังมากซึ่งหกสองงวดนี้ดังหนึ่ง หกสองชนเลขทูปผมพูดเลยนะครับเพราะไปชนกับเลขทูป ขอบคุณอาจารย์ขอให้ดังทั่วประเทศครับไปชนกับเลขทูปเลขทูปของเรานะครับแอดมินกำลังทำนะ ก็เดี๋ยวให้ดูครับ นี่คือเลขทูป อันนี้อ่ะแคปชุดนี้กันก่อนแต่ละคนแต่ทุกคนเห็นแล้วแหละแหละ ไล่แคปก่อนนะครับอ่ะแคปกันก่อนนะครับอ่ะเดี๋ยวนะทีละกล้องนะทีละกล้องนะครับมันมีหลายกล้อง นะครับนี่คือเลขที่อาจารย์ให้ก็คือหกสาม หกแปด สามแปดแล้วก็หกสอง นะครับ สามตัวมีหกสามแปดกับหกสามสองนะครับเนาะ สาธุสาธุอาจารย์สาธุครับพี่น้องเมืองลาวสาธุครับพี่น้องเมืองไทยเมืองลาวพี่น้องต่างประเทศ อยากแห่พี่น้องอยากแก้มือ อืม นะครับใครอยากมาไหว้ปู่นะครับเนาะพิกัดนะครับบ้านโนนสามัคคีอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์ตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์น็อตอย่าไม่อยากเข้าป่าไม่อยากหลงทางเวลามาให้ตั้ง จี พี เอส ว่า อำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์ก่อนนะครับถ้ามาอำเภอนามนเสร็จค่อยมาตั้งตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์น็อตมันจะได้ไม่เข้าป่านะครับเนาะเออ แลนทางเส้นสมเด็จมานี่นะครับถ้าใครจะมาเด้อจำจำไว้เด้อ ถ้า ถ้ารอบเมื่อกี้แปดเราเข้าเนี่ยคือแปดมันดังมากมันดังเขาปิดตั้งแต่แปดศูนย์จนถึงแปดเก้าถ้าเข้าผมคิดว่าผมเนี่ยก็อยู่ยากนะเพราะว่าหนึ่งคนก็จะมาเยอะสอง แล้วแบบ อะไรหลายสิ่งมันจะตามมาพอหลุดปุ๊บอย่างน้อยเขาอั้นรอบนี้ก็ไม่ไม่อั้นเท่างวดก่อนผมคิดว่านะ เชื่อไหมเขาไม่อั้นเท่างวดก่อนรอบนี้เขาอั้นก็นิดหน่อยอ่ะแต่แปดรอบก่อนนี่อั้นกว่านี้โอ้ YouTube สามพันคนสวัสดีครับ แปดรอบก่อนเนี่ยมันอั้นแบบ มันโคตรอั้นเลยอ่ะ ไปได้ครับทางโมใช่ไปได้ครับโคตรอั้นอั้นแบบ เขาด่าพอนะมันอั้นข้างไกลนะครับอ่า อั้นข้างไกล อ่ะชุดเต็มมาแล้วนะครับเนาะทุกคนเตรียมจดนะครับชุดเต็ม เตรียมจดนะครับเนาะอืม มีหกอะไรบ้างนะครับเนาะ ชุดเต็มนะครับ เดี๋ยวให้แคปเลยดีกว่าอ่ะฟังก็ได้นะครับมีหกอะไรบ้าง คือตัวหลักเราก็เป็นหกสาม หกแปด สามแปดแล้วก็หกสองใช่ไหมชุดเต็มจะเพิ่มมาอีกสองชุดก็คือหกเก้ากับหกศูนย์ครับ ชุดเต็มเพิ่มหกเก้ากับหกศูนย์มา ซิกตี้ไนเด้อนะครับหกเก้ากับหกศูนย์มานะครับ หกเก้ากับหกศูนย์มานะครับเนาะ สามตัวมีหกสามแปด หกสามสองแล้วก็หกสามเก้าอีกตัวหนึ่งนั่นคือชุดเต็ม ทุกคนเข้าใจไหม ผมไปหาอาจารย์แน่นอนไว้เจอกันเลยนะครับ อืม ได้ไม่ได้กันตามอาจารย์ที่เก่าอ่ะเห็นไหม นะครับฟัง ชุดแล้วก็ ชุดเต็มจะเพิ่มหกเก้ากับหกศูนย์มา เสื้ออาจารย์ใส่สวยจังนะครับเสื้อประจำสำนักครับหกเก้ากับหกศูนย์ที่อาจารย์เพิ่มมานะครับ อ่าเผื่อบางคนบอกว่าหกสาม หกแปด สามแปด หกสองมันอั้นมันมีหกเก้ากับหกศูนย์ขึ้นเพิ่มมา อาจารย์คุยสนุกแล้วผมจะบอกไว้ก่อนว่าผมชอบหกสอง ทุกคนหกสองนี่เราแปลเลขได้ก็คือหกอาจจะสองตัวเราซื้อหกหกไว้ด้วย หกหกซื้อไปน้ำหกสองอาจจะเป็นหกสองตัวซื้อหกหกไว้น้ำ ชุดเต็มเนี่ยมันจะมีหกเก้ากับหกศูนย์ตามมาเพื่อผู้ใดมากครับ เดี๋ยวรอแคปแอดมินกำลังทำภาพให้ หรือว่าใครจบคือรูดหกเลยก็กลัวแปดย้อนหลังอาจารย์ก็เลยเอาแปดเนี่ย มาเป็นตัวเด่นด้วย แล้วบวกกับหกก็เลยจะเป็นเลขหกแปดกับสามแปดที่อาจารย์เป็นตัวเด่นของอาจารย์นะครับเนาะอ่า เป็นกำลังใจให้อาจารย์ค่ะติดตามคือเก่าสาวชัยภูมินะครับอ่ะเรามาดูเดี๋ยวอาจารย์ให้แคปทีละกล้องนะใจเย็นเอากล้องนี้ก่อนแล้วกันเนาะ อ่ะชุดเต็ม เพิ่งไปหาอาจารย์มาเมื่อวานอาจารย์น่ารักมากครับขอบคุณนะครับพี่สุรจิตเนาะ ใครที่
ชื่อคุ้นๆเลย
ใครที่เคยมาหาอาจารย์เนี่ยอาจารย์ก็ขอบคุณมากนะครับใครที่เคยเจอตัวจริงอาจารย์จะรู้เลยว่าเอ้ยตัวจริงอาจารย์นอตตี้เนี่ยเขาน่ารักนะเขาไม่ได้ขี้โม้ขี้คุยนะครับเออเหมือนกับที่คนด่าเนาะใครเคยเห็นอาจารย์อาจารย์บอกไว้เลยว่าถึงอาจารย์จะมีชื่อเสียงมากขึ้น เอฟ ซี จะมาวันละพันก็ตามอาจารย์ใครมาเนี่ยผมพูดกับทุกคนแล้วก็ต้อนรับดีเท่ากันถ้าผมไม่มีธุระนะครับเนาะอ่า นั่นแหละคืออาจารย์นอตตี้นะผมบอกเลยว่า วันแรกเป็นยังไงวันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับเนาะความดังไม่คงที่ความดีสิคงทนนะครับเนาะ งวดเดียวไม่เข้าไม่เป็นไรบางคนซื้อมาสามปีไม่ถูกก็ยังซื้อทุกงวด ถูกใจคอมเมนต์นี่ครับ อืม นี่พี่เขาบอกว่า ไม่ถูกงวดเดียว บางคนไม่ถูกสามปีเขาก็ยังซื้อผมไม่เข้าใจคนประเภทหนึ่งไม่ถูกงวดเมื่อกี้ด่าผมเหมือนหมาเลย ด่าพ่อด่าแม่ผมด้วย
เสียงแบบ
ด่าแบบคือผมถามหน่อยมันมีคอมเมนต์หนึ่งผมไปเห็นนะเดี๋ยวจะให้แคปอีกอยู่ผมไปเห็นนะผมขออนุญาตพูดหน่อย อ่า กูตามมึงงวดแรกกูหมดตั้งสามพันกูไม่น่าเชื่อมึงเลย งวดหน้ากูไม่ตามมึงแล้ว แล้วก็ด่าผมไอ้คอสระอวย ผมถามหน่อยครับ แล้วงวดที่มันเข้าทำไม พี่ไม่ตามอ่ะ พี่มาตามอะไรงวดมันหลุดเขาเข้ามาห้างวดหกงวดเนี่ย แล้วพี่ไม่เคยโทษดวงตัวเองเลยถ้าพี่มีดวงจริงตอนผมเข้าแปดงวดติดพี่ก็คงถูกตั้งแต่นู่นเนี่ยคนแบบเนี้ย ผมบอกไว้เลยว่าไม่มีวันได้ ใครไม่ศรัทธาไม่มีวันได้จากปู่คนแบบเนี้ยผมเคยบอกปู่ไปครั้งหนึ่งตอนศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์ผมหลุด หนึ่งพฤศจิกาเลขผมหลุดต่อมาสิบหกธันวากับหนึ่งธันอ่าหนึ่งธันวาผมบอกปู่แล้ว ถ้าไอ้พวกที่ด่าผมเนี่ย มันซื้อเลขกับผมก็จะให้มันถูก แต่ตราบใดที่ไอ้พวกเนี้ย มันเลิกตามเราแล้ว ก็ขอให้ปู่คัดคนให้เขาได้ถูก ผมก็เลยบอกว่าหนึ่งธันวาผมบอกว่าไอ้พวกที่ด่าเรามันไม่ตามแล้วปู่จัดให้มันเห็นหน่อยปรากฏว่าเลขออกเก้าหนึ่งเก้าเจ็ดบน งวดนี้เหมือนกันผมเชื่อว่าไอ้พวกที่ด่าแน่จริงอย่าตามครับแน่จริงคุณอย่าตามจริงแน่จริงคุณอย่าตาม งวดนี้ผมบอกปู่แล้วไอ้พวกที่ด่าเนี่ยแน่จริงอย่าตามอย่าใจกระจอกนะอย่าพูดแต่ปากไม่ใช่ด่าแล้วตามนะแน่จริงอ่ะเก่งๆหน่อยนะครับ ผมก็บอกปู่แล้วว่างวดนี้พวกมันพวกเขาเนี่ยก็คงไม่ตามแล้วเหลือแต่คนที่ศรัทธาฉะนั้นปู่ก็เมตตาลูกหลานที่เขาศรัทธาปู่ด้วยอย่าให้เขาเสื่อมศรัทธาลบคำคอรหาให้ลูกด้วยเด้อนะครับ อย่างที่ผมบอกครับ เราไม่รู้หรอกว่าพรุ่งนี้ เลขจะเข้าหรือจะหลุดเป็นเพียงแนวทางไม่เข้าวันนี้เราก็สู้ต่อวันหน้าไม่มีอะไรครับอืมก็เล่นอย่างมีสติใช้สติวิจารณญาณนะครับติดตามอาจารย์ตลอดค่ะโอ้ขอบคุณหลายๆครับ สองมีน้องสองปละใช้สตินะครับแล้วก็ อ่ะอย่าทำให้ตัวเองลำบากนะครับเนาะเคยได้ครั้งหนึ่งห้าสี่สี่เจ็ดพันนะครับ นะ ผมเชื่อว่าพรุ่งนี้ไอ้พวกที่ด่าผมเขาไม่ตามแล้วเหลือแต่คนที่ศรัทธาที่ตามก็ขอให้ทุกคนมีโชคไปด้วยกันผมบอกปู่แล้วว่าไอ้พวกที่ด่าเราเนี่ย ชอบอาจารย์นะคะพูดจาสุภาพนะคะต่อให้โดนด่าก็ไม่เคยด่าตอบเลยถ้าเป็นคนอื่นไปด่าเขาอย่างนี้โอ้ยเขาด่าใส่ในไลฟ์สดเลย <laughs> คือจริงๆถามว่าอยากด่ากลับไหมก็อยากด่ากลับนะครับ เช่นคนที่มาด่าผมเนี่ยด่าผมว่าคอสระอวยบ้างแม่มึงตีพ่อมึงเหรออะไรเงี้ยแต่คนที่มาคอมเมนต์ว่าแปดอยู่ไหนอันนี้ผมผมผมไม่ซีเรียสครับเพราะว่าผมมองว่าก็เป็นสิทธิ์ของเขาที่เขาจะคอมเมนต์เพราะเลขเราไม่เข้าครับมันก็ไม่มีจริงๆละแปดนะแต่ว่าคนที่ด่าแรงเนี่ยผมก็พยายามที่จะอดทนอดกั้น เพราะว่าเราเป็นบุคคลสาธารณะนะครับเราก็ต้องยอมรับกับคำติเตือนให้ได้นะครับมันเป็นแรงกระแทกเอาแรงกระแทกพวกนี้แหละมาเป็นแรงผลักดันเรานะครับเนาะบางคนก็ด่าเยอะนะด่าถึงพ่อถึงแม่อะไรอย่างเงี้ยก็พยายามที่จะไม่ไปใส่ใจเพราะว่า เราก็โตแล้วเนาะไม่ใช่เด็กที่จะไปโต้ล้อโต้เถียงก็เอาเป็นว่าถ้าด่าแล้วชีวิตตัวเองไม่ดีขึ้นหยุดครับเอาเวลาที่จะด่าผมเนี่ยไปทำงานทำอย่างอื่นดีกว่าเนาะอ่า ส่วนคนที่มาด่าเราว่างมงายนะครับคือเราไม่ได้งมงายการงมงายก็คือเชื่ออย่างขาดสติ แต่การเชื่อของเราอาจารย์บอกทุกครั้งเชื่อโดยใช้สติ นะครับความเชื่อไม่ผิดครับแต่ละคนเชื่อไม่เหมือนกันบางคนเชื่อวิทยาศาสตร์บางคนเชื่อไสยศาสตร์บางคนเชื่อคณิตศาสตร์มันไม่เหมือนกันฉะนั้นเราอย่าไปดูถูกความคิดคนอื่นนะครับเนาะคนเราชอบไม่เหมือนกันถ้าชอบเหมือนกันก็ได้เมียผู้เดียวกันเนาะนะครับเนาะแม่นบ่ล่ะ ก็ตอนนี้ งวดที่แล้วหมด หกพัน แต่ก็ยังติดตามขอบคุณนะครับเนาะก็ตอนนี้ก็มีกาชาดสารคาม ก็ยังไม่กล้าไปเดินเพราะว่าเลขเรามันไม่เข้าก็เลยยังไม่กล้าไปนะครับเออ ถ้าเลขเข้างวดนี้อ่ะแคปไว้ฟังคำผมไว้ถ้าเลขเข้างวดนี้ ผมจะใส่โบแดงไปเดินกาชาดสารคามให้คนเห็นเยอะๆเลยนะครับจัดไปใส่เดินห้างด้วยเด้อจำคำผมไว้นะครับถ้าเลขเข้าแล้วก็งวดนี้อาจารย์ อาจารย์มาเที่ยวกรุงเทพบ้างนะเดี๋ยวมีโอกาสไปนะครับไม่ต้องคิดอะไรค่ะอาจารย์โอ้ขอบคุณนะครับอาจารย์คอมเมนต์ไม่ทันเนาะขอบใจหลายพี่น้องเมืองเรา ก็ อาจารย์เห็นข่าวยังข่าวอะไรครับผม หึข่าวยังวะ ข่าวอะไรพี่ ข่าวอะไรครับผม เขาเริ่มบุกจับสำนักใบ้หวยบ่ หวยสิบ่ได้เซาไห้ซะบ่ <laughs> บ้าดูอยู่ค่ะอันนั้นเขาขายน้ำจานนะครับเขาจับเฉพาะคนใบ้หวยแล้วชวนเล่นพนันออนไลน์ของเขาคือจะพูดให้ฟังนะครับอ่ะอาจารย์เห็นข่าวแล้วทีเนี้ยก็คือเขาบุกไปจับนะไอ้พวกนั้นมันน่าจะปักเว็บพนันนะครับปักเว็บพนันเออขายเลขเขาก็ต้องจับครับพี่น้อง นะครับเพราะว่าทำผิดกฎหมายนะครับอาจารย์นอตตี้ตัวจริงไม่ได้ขายหวยไม่ได้ปักเว็บพนันนะครับเนาะเออ
ทางเลยครับเด้อ
ทุกช่องทางเลยไม่ต้องคิดอะไรเยอะ
เห็นมาทักมาของปลอมโลด
เขาน่าจะขายด้วยอ๋อนะครับโอ้ถ้าแบบนั้นสบายครับ คือการใบ้เนี่ย ไม่ผิดครับ ถ้าไม่เข้าข่ายไปชักชวนคือผมก็บอกอยู่ว่า อ่าอาจารย์ห้ามพูดว่าห้าแสนนะครับขอบคุณครับพี่เก้าห้าจะไงคอมเมนต์แนะนำผมด้วยงั้น ก็เป็นเพียงแนวทางเนาะ เข้าบ่ อ่าคอมเมนต์หน่อยว่าคำไหนที่อาจารย์ไม่ควรใช้บ้างโอ้ถ้าข่าวบุกสำนักใบ้หวยถ้าเขาปักเว็บพนันหรือว่ามีการขายนะโดนแน่นอนนะครับเนาะเออ เออแต่ว่า
ก็เรื่อง เอาว่าได้สลามมา สลามมา
<laughs> จะไปรอที่กาชาดสารคามเอ้าอยากใส่โบแดงไปเดินกาชาดสารคามอะครับคนเยอะๆอยากอยากใส่นะครับเราสนับสนุนลอตเตอรี่ถูกกฎหมายเด้อ ไว้ว่าเป็นเขาสิมาจับข่อยเนาะเออว่าไม่ได้ครับอยู่ซื้อจับคนใบหวยก็สิเศร้าใบมือนี่แหละครับ
เรื่องเรื่อง
ผมก็ว่าอยู่ โอ้ยผมก็ตกใจเหมือน โอ้ยเนาะพี่น้องกันเลยเออ ว่าแม่เขาจับบันคนให้เลขข่อยกันเช่าใบก็ได้นะครับเออเขาจับก็ จังว่ากันนะครับ เราไม่ใช่ย่างทรงไม่ใช่ครับผมเป็นเพียงการคำนวณเนาะ อาจารย์ให้แนวทางไม่ได้ขายหวยไม่ได้ขายครับผมแต่ขายกระเจ้งแหละพี่น้อง เออเอาเดี๋ยวไปครับพี่น้องเออ ตื่นหมด ข่อยก็สิเศร้าอะไรเดี๋ยวนี้แล้วเนาะว่ามาจับข่อยเนาะเออ วาดไซล่ะเรื่องทูบเนาะมานี่ ให้แคบเลขทูบครับพี่น้อง อย่าเพิ่งปิดได้สำนักตื่นนะครับเนาะเขาว่าเขาจับคนใบหวยข่อยก็ตื่นแล้วอืม เออเอามามาแคปเลขทูบครับพี่น้อง คนสิไปนอนแล้วมันดึกแล้วโอ้ย ตื่นเหมือนครับ จานนอตตี้สิลุกแลนนึกกันแล้ว <laughs> ตำรวจจีจับบ้านนี่ไหมมันก็จีแลนเอาเอาทีละกล้องนะ อย่าตกใจเดี๋ยวเรียกเคลื่อนตอนแรกก็ตกใจอยู่ครับบัดที่นี่ก็เศร้าแล้วครับเศร้าตื่นแล้ว อ้าว หึ ก้อยลาลินี มันก็ซื้อคือหมอลำแต่ <laughs> ก้อยชาลินีโอ้ยขอยว่ามัน คือซื้อคือหมอลำซื้อดังนะครับ ขวนเอ้ยขวนมาเอื้อนเอาขวนคอยแม่พี่น้อง จักไปอยู่ใส่ละขวนมันกี่กลับมาเด้อกลับมารุ่นเลขน้ำกันก้อนขวนกลับมาก่อน โอ้ยเนาะกลับมาเดี๋ยวนี้ขวนเอ้ยมาเด้อขวนเอ้ยเออเอ้ย เอื้อนเอาขวนแม่พี่น้องเอื้อนเอาขวนข่อยแม่ เออ นะครับธูปปู่ก็คือสี่สองหกนะครับเราจะแปลอย่างนี้ครับสี่สองหกหรือสี่สองเก้าก็ได้เราสามารถกลับหัวไม่ได้แต่อาจารย์ชอบตัวตรงมากกว่านะครับตัดเล่นก็มีสี่สอง สี่หก สองหกนี่คือชุดเน้นส่วนสี่เก้า สองเก้าที่อาจารย์เขียนเข้ามาคืออาจารย์กลับหัวธูปไว้แค่นั้นครับแต่ว่าเราอ่าเน้นชุดจริงโอ้ขอพี่โอมาครับเอ้ยนะแคปแล้วเนาะแคปแล้วเนาะโอเคมาบออ่ะ เดี๋ยวอาจารย์ให้แคปแล้วก็จีขอขมากำสิได้นอนครับอ่ะโอเคเนาะ YouTube แคปแล้วเนาะแคปแล้วเนาะโอเคเนาะคือธูปเราเห็นสี่สองหกเราก็กันหัวสี่สองเก้าแต่อาจารย์ชอบตัวตรงมากกว่าเนี่ยมันจะเยอะตัวสี่สอง สี่หก สองหกนั่นคือชุดเน้นส่วนสี่เก้า สองเก้าคือตัวที่อาจารย์กันไว้เฉยๆเด้อ อืมผู้ใดเอาขวนข่อยไปเออล่มล่มโทรศัพท์เอาหลายกล่องครับแป๊บหนึ่งนะพี่น้องเอา แคปเด้อเนี่ยเอาแคปเดี๋ยวกล่องนี่รอจะเข้าเด้อพี่น้อง เออ โอ้ยมาเป็นเบิงตลกมันตื่นล่ะครับพี่น้อง เออ ว่าจิลูกแลนล่ะมันมือเอ้ยเฮ้ย จับสำนักใบหวยซื่อดังมานะ ไว้ กำลังโม่เลยว่าเจ้าของสีดังระดับโลก <laughs> เออ นะครับเอา เออควรข่อยขึ้นมาแล้วขอบใจหลายพี่น้องเมืองลาวขอบใจหลายพอดีก็เจ้าบอกว่าเขาเจ้าสิจับอาจารย์ใบหวยข่อยก็เลยตื่นพี่น้องเอ้ย โอ้ยตื่นเหมือนพี่น้องเมืองนาข่อยเนี่ย เมืองนาข่อยรถตื่นอีหลีอีหลอตื่นแล้วครับพี่น้อง คือธูปนะครับมันสี่สองหกเนี่ยคือซึ่งเลขธูปเราไปชนกับเลขชุดที่มีหกสาม หกแปด สามแปดแล้วก็หกสองใช่ไหมก็ไปชนตำแหน่งสุดท้ายก็คือหกสอง แล้วธูปปู่นี่สี่สองหกก็ตัดเล่นสี่สอง สี่หก สองหกได้เลยนะครับส่วนอาจารย์เขียนสี่สองเก้ามาก็คืออาจารย์กลับหัวกันไว้สักนิดหนึ่งเหมือนงวดก่อนถ้าใครแปลเลขธูปดีๆถูกเลยนะงวดก่อนมันแปดเก้าสามเราแปลอีกตัวนึงแปดหกสามก็ตัดเล่นหกสามกับเก้าสามก็ถูกแล้วจริงไหมงวดก่อนจริงไหมก็ยังถือว่าได้อยู่นะถ้าจะเอาจริงๆอ่ะเออแต่เราไปยุ่งกับแปดไงนะครับเนาะอืมขวนมาแล้วครับพี่น้องเศร้าย่านแล้วนะครับ ส่วนตัดเล่นสี่สอง สี่หกแล้วก็สองหก สี่เก้ากับสองเก้าคืออาจารย์กันกับหัวแค่นั้นแต่ว่าอาจารย์ชอบตัวตรงมากกว่ามีอะไรเราก็ไปลุ้นที่ตัวตรงนะครับดีกว่าเนาะเออ ไปลุ้นที่ตัวตรงดีกว่าเนาะอ่ะมาเจิมหน้าผากกับพี่น้องมามามาเจิมหน้าผากเอา ทีละกล่องเด้อนะมะสอุอิมาจิเอานะมะสอุอิมาจินะมะสอุอิมาจิเอ้ยสาธุครับ เออ เออ อ้าวขวนมาแหละเด้อไปที่นี่เอาขวนมาไปเนาะเจ้าไปอยู่ใสเนาะอืมสีสีสีมือนี้ มือเศรษฐีมนุษย์ตะโศกไก่ปูอกตื่นข่าวสารแม่บ้านตื่นหมดสมแม่
ก็รับจะรู้เดี๋ยวแค่
ปลัดธนูไม่รู้บ่อันนั้นให้ย้ำเท่านั้น
นั่ง
เบิ่งจากสวีเดนคือ
นั่งโมเมนต์
นะครับพี่หม่ำพี่หม่ำพี่หม่ำมาแซวอยู่นะครับพี่หม่ำจกมกนะครับพี่ชายก็มาแซวอยู่ว่า
ขาว ขาว
เอออาจารย์นอตตี้แล้ว โอ้เลขเล่าตัวไหนนะครับไอ้หม่ำมาแซวอยู่เด้อนะครับขอบคุณไอ้ไส้นะครับ
สวัสดีครับว่าอยู่หรือมั้ง
มาเด้อขวนเด้อเนาะอ่ะ
สามเรื่องนะผมดำ
เดี๋ยวอาจารย์จะพาขอขมากรรมกันก็
อยู่บ่ขาวก็อยู่บ่
ก่อนจบ
ผมบอก
การที่จะขอขอกรรมช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะครับก็คืออาจารย์ต้องขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งเข้ามานะครับเนาะก็อย่าไปติดตามแค่หวยนะครับเราไปติดตามหลายเรื่องของอาจารย์ด้วยล่าสุดอาจารย์ลงคลิปยายที่ป่วยมะเร็ง
ต้องเสีย
นะอาจารย์ก็มานั่งดูรูปแล้วก็อาจารย์ดูคลิปที่อาจารย์เคยไปช่วยเหลือแล้ววันนี้คุณยายท่านก็เสียแล้วแหละอาจารย์ก็เลยร้องไห้นะครับก็เสียใจอยู่ก็ให้ติดตามเรื่องความดีอาจารย์ด้วยนะครับไม่ว่าอาจารย์นอตตี้ไปที่ไหนนะอาจารย์ฉายาเทวดาเดินดินได้มาจาก ไปช่วยน้ำท่วมช่วยน้ำไฟไหม้ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์มากมายนะครับตั้งแต่ยังไม่ดังก็คือปีหกสองปีหกสองก็ไปน้ำท่วมที่อุบลนะครับแล้วก็ทำมาตลอดหกสาม หกสี่ หกห้านะครับปัจจุบันก็ยังทำอยู่ตอนนั้นยังไม่ดังก็ทำนะครับนั่นแหละอยากให้ติดตามเรื่องอื่นด้วยนะครับ อ่าเช่นเรื่องต่างๆมากมายที่อาจารย์ทำนะครับช่วยน้องครอบครัวนั้นครอบครัวนี้อย่างนี้นะครับเนาะเออวันนี้อาจารย์ก็กลับมาแล้วตอนแรกขนเสียครับพี่น้องอืมเขาว่าเขาจะจับสำนักใบหวยเขาก็ตื้นนะครับอืม นะครับเนาะพอไปอ่านดูข่าวก็คือเขาแปะเว็บพนันมันก็ต้องโดนอยู่แล้วนะครับแบบนั้นก็คือผิดนะครับผิดก็คือผิดไปนะครับเนาะถ้าเราไม่ได้ชักชวนหรือว่าปักเว็บพนันนี่เราไม่มีความผิดแน่นอนนะครับเนาะเออ
เรื่องมาโทษแล้วมาก
ก็ ถ้าเลขเข้างวดนี้ ผมจะใส่โบแดงไปเดินกาชาดสารคามให้ครับคนในหลายเด้อเอาคนในหลายย่าคนหน่อย จัดให้ข่อยในเนื้อปูมาสิบเก้าวะ จัดให้ข่อยในเนื้อปูอยากใส่โบแดงมึงใส่บ่เอากันนะใจใจกันนะ
อย่าอย่า
ใจใจใจ
เอามากเอามากเอามาก
ไอ้ใจเอาใส่ให้ใส่สิบนาทีก็ได้เอา
เอาเอาใส่ใส่ใส่
ใส่เด้อมึงใส่เด้อ
โอ้ย
บางนี่มันก็ว่าได้จำคำใหม่มันมาใส่นี่ดามันหลดเด้อ
ใส่เยอะเอาไปเอาไปอีกเรื่องเนี่ย
อ่ะนะครับมาเดี๋ยวจะขอขมากรรมกันนะครับเขาจัง
โอ้ขนาดนี้รู้มือหา
เมื่อหาอ่ะ